มาแบบนี้เลยไม่เคยครับเอ้ย มาว่ะทุกคน โอ้โหผมเพิ่งอัดไปไม่กี่นาทีเอง ก็สวัสดีนะครับชาวแฟนพันธ์แท้สายปั่นนะครับ วันนี้เรามาจัดสาวถ้ำกันนะครับมากับทุนเยอะหน่อย 2,000 คราวที่แล้วเราได้วายนิโต้มาเยอะวันนี้เลยจัดหนักหน่อยครับ เริ่มกันไปที่เบ็ดละ80ครับตาแรกเข้าไปเลย376 บาทครับโหเจดอกนี้ มาอีกไหมไม่มานะครับวันนี้ก็อยู่กับ ที่เดิมเจ้าเก่าครับ เห็นเขาว่าสาวถ้ำมายากผมก็อยากลองว่าที่นี่มันจะยากเหมือนทุกที่หรือเปล่า แต่เขาบอกว่าสาวถ้ำถ้าไม่ซื้อฟรีไม่ซื้อ ฟีเจอร์นี่มันได้ยากมากเลยนะครับ ลองปั่นดู จัดที่รอบละ80ไม่แน่ใจว่าจะไหวไหม ลองดูกันไปครับโอ้โหเจดอกนี้เท่าไหร่24สาวถ้ำมันต้องไหลนะครับถ้าไม่ไหลมันก็ไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยหนัก72 บาทโอ้โห352โอ้โห นี่ถ้าไหลไปเรื่อยๆนี่ โคตรหนักบอกเลย ไปเรื่อยๆครับ เหลือ 1,500 เคมาไหมไม่มา ไปต่อครับ ก็สาวถ้ำไม่ต้องเข้าฟีเจอร์ก็ได้นะครับจริงๆถ้าไหลข้างนอกก็ แตกหนักเหมือนกัน วันนี้มากันที่ทุน 2,000 อยาก มาดูกันว่าเราจะเอากลับไปเท่าไหร่เฮ้ย scatter มาแล้ว โอ้โหเคดอกนี้ได้ลุ้นอีกครับได้ลุ้นอีกรอบ ผมว่าไม่มา มาแบบนี้เลยไม่เคยครับเอ้ย มาว่ะทุกคน โอ้โหผมเพิ่งอัดไปไม่กี่นาทีเองนะ2 นาทีได้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ถึง2 นาทีนะ ฟรีสปินมาแล้วนะครับ ดอกแรกว่าไง96ไหลไปไหลไป ดอกที่2 64คูณ6แล้วนะครับ จะล็อกตัวคูณนะแล้วมันจะโอ้โห528 1,500 560โอ้โห2,300โอ้โหเข้าง่าย ไหนใครว่าเข้ายากวะ 4,400 นะครับโอ้โหยังไม่หมดเลยเหลืออีก6ที เหลืออีก6ครั้งนะครับ ทุน 2,000 เราจะเอากลับเท่าไหร่มาดูกันครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เทคนิคผม เอาทุนมาเท่าไหร่คุณ ตั้งงบที่คุณจะเล่นไปเลยว่าคุณต้องหมุนให้ได้ประมาณ10ครั้งขึ้นไป แต่ว่า นั่นแหละครับต้องหมุนให้ได้10ครั้งอ่ะ คุณเล่นหนักเกินก็โอกาสน้อย เล่นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาทุนมาเยอะแล้วใส่เบ็ดน้อยเกินก็โอกาสเข้ายาก ไม่รู้นะว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ว่าถ้าที่ผมลองมาเนี่ยสูตรเนี้ยได้ผล ก็จบแล้วนะครับได้มา 7,200 โหเอาทุนมา 2,000 ได้ 8,500 จริงๆนี่ควรเลิกแล้วเนี่ย คลิปมันจะสั้นไป ต่ออีกสักหน่อย อีกสักนิดสักหน่อยละกัน ก็ใครอยากเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมเหมือนเดิมครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ มันเข้าง่ายเข้าดีจริงๆครับที่นี่ เกมไหนที่ว่ายากอะที่นี่เข้าง่ายหมดผมเล่นมาผมได้ตลอด โห ไหลก็ข้างนอกคูณ3เฮ้ย scatter มันเข้าง่ายเข้าง่ายจริงๆนะครับโอ้โหใครบอกว่ายากวะ10รอบ จัดไปจัดไปขออีกขอแบบเมื่อกี้ละกัน ไปครับ ไปสิลูกไป มาดิ36มาอีก384มาอีกไหม โห ไม่ไหลเลยรอบนี้ แบบนี้ไม่เรียกฟรีเกมครับเรียกฟรีเกลือ bet ตั้ง120ก็เวลาที่ผมเล่นตอนนี้นะครับ บ่าย 3นะครับเผื่อใครอยากรู้ โห เกลือจัดๆเอาเป็นว่า ถ้าเกลืองี้ผมว่าผมพอดีกว่าครับ 9,900 นะกำไรหน่อๆแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ